Brighten Up Kids Podcast.
สวัสดีครับ วันนี้เรามีแหล่งข้อมูลที่น่าสนใจมาชวนคุยกันครับ เป็นตัวอย่างจากแบบฝึกทักษะข้อสอบวิชาคณิตศาสตร์ชุดที่ 3 นะครับ ของ Brighten Up Kids สำหรับเตรียมสอบเข้าป .1
อ๋อค่ะ ชุดนี้เคยเห็นอยู่ค่ะ
ครับ คือเป้าหมายของหนังสือชุดเนี้ยเขาก็อยากให้เด็กๆ ฝึกคณิตศาสตร์แบบเป็นระบบแล้วก็สนุกสนุกด้วย มีตั้ง 12 เล่มเนี่ย
อืม เยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ ภารกิจเราวันนี้ก็เลยอยากจะมาเจาะลึกดูสักหน่อย โดยเฉพาะเล่ม 9อะครับ ว่าคำถามข้างในมันเป็นยังไง แล้วมันกำลังเตรียมทักษะอะไรให้เด็กๆบ้างสำหรับสอบเข้าป .1 นะครับ
น่าสนใจค่ะ เพราะโครงสร้างทั้ง 12 เล่มนี่เขาวางแผนมาดีนะคะ คือมันเขียนลำดับขั้นชัดเจนเลย จากเล่มแรกๆที่เป็นพื้นฐานมากๆ พวกตัวเลขการนับ
ครับครับ
แล้วก็ไปบวกลบเล่ม 3 ใช่ไหมคะ แล้วก็มีวัด มีเวลา มีเงินในเล่ม 6
อ๋อค่อยๆ ยากขึ้น
ใช่ค่ะ แล้วพอเล่ม7ถึง10 ก็เป็นแบบฝึกข้อสอบเลย แล้วก็มีเจาะแนวข้อสอบอีก 2 เล่มท้าย คือมันเป็นการปูพื้นฐานไปหาความซับซ้อนจริง ๆ ค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาดูตัวอย่างจากเล่ม 9 กันเลยดีกว่า เริ่มจากเรื่องพื้นฐานสุดๆ ก่อนเลย คือความเข้าใจเรื่องจำนวนตัวเลข อย่างข้อแรกๆอะครับที่ให้ดูเลข 67 ที่เป็นเลขไทย เทียบกับ 76 เลขอาราบิก แล้วก็คำว่า 67
อ๋อ ค่ะค่ะ
หรือให้จับคู่คำอ่าน 89 กับเลข 89 อะไรแบบเนี้ยมันดูเหมือนง่าย ๆ นะครับ แต่จริง ๆ มันวัดอะไรลึกกว่านั้นไหมครับ
อืม ลึกกว่าแค่รู้จักตัวเลขนะคะ คือมันไม่ใช่แค่ว่า อ๋อ นี่เลข 6 นี่เลข 7 แต่มันคือความสามารถในการเชื่อมโยงสัญลักษณ์ที่ต่างกัน ที่มันแทนจำนวนเดียวกันได้
ครับครับ
ทั้งเลขอาราบิก เลขไทยคำอ่าน อันนี้สำคัญมากนะคะ เป็นพื้นฐานการคิดที่ยืดหยุ่นทางคณิตศาสตร์เลย หรืออย่างการอ่าน 11 ที่ไม่ใช่ 11 ก็เป็นการเน้นความเข้าใจเรื่องชื่อเรียกจำนวนเฉพาะตัวไปเลยค่ะ
อ๋อ จริงด้วยครับ น่าสนใจ น่าสนใจ แล้วพอขยับมาดูพวกโจทย์ปัญหาบวกลบ อย่างเช่น มีเป็ดอยู่แล้วเลี้ยงเพิ่ม หรือว่าลูกโป่งลอยหายไปอะไรแบบเนี้ยครับ
ค่ะ สถานการณ์ใกล้ตัวเด็กเลย
ใช่ครับ ดูเป็นเรื่องในชีวิตประจำวัน แต่จุดสำคัญมันอยู่ตรงข้อที่ให้เด็กเลือกว่า เอ๊ะ สถานการณ์แบบนี้ มันคือบวกหรือมันคือลบ
ใช่ค่ะ ข้อ 24 25 นั่นใช่ไหมคะ
ครับผม อันนี้คือเหมือนฝึกตีความสถานการณ์ให้เป็นคณิตศาสตร์เลยนะ
ถูกต้องเลยค่ะ นี่คือหัวใจเลยนะ ของการแก้โจทย์ปัญหา คือต้องแปลงภาษาพูด ภาษาในชีวิตจริงเนี่ย ให้เป็นสัญลักษณ์คณิตศาสตร์ให้ได้
ครับ บวกหรือลบ
ใช่ค่ะ เป็นทักษะที่ต้องใช้ไปตลอดเลย มันไม่ใช่แค่กดเครื่องคิดเลข แต่คือการทำความเข้าใจตัวปัญหาจริง
แล้วผมก็เห็นมีกลุ่มคำถามที่มันดูเหมือนจะแฝงเรื่องคูณเรื่องหารไว้นิด ๆ ด้วยนะครับ อย่างเช่น แม่ไก่ออกไข่วันละ2ฟอง ถ้า 5 วันจะได้กี่ฟอง ข้อ 31
ๆ อืม ค่ะ
หรือการแบ่งขนม 15 ห่อใส่ 3 ถุง ข้อ 16 หรือแบ่งเค้ก 9 ชิ้นใส่ 3 จาน ข้อ 40 อะไรพวกเนี้ย การที่เขาใส่โจทย์แบบนี้มาตั้งแต่เนิ่นๆ มันช่วยปูพื้นฐานเรื่องคูณหาร โดยที่ยังไม่ต้องพูดคำว่าคูณหรือหารตรงๆเลยหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ มันคือการสร้างความคุ้นเคยกับคอนเซปต์หรือแนวคิดของการเพิ่มขึ้นทีละเท่าๆกัน ซึ่งก็คือพื้นฐานการคูณนั่นเอง
อ๋อครับ
แล้วก็การแบ่งออกเป็นกลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกัน ก็คือพื้นฐานการหาร พอใช้สถานการณ์ที่เด็กเห็นภาพได้ชัดเจนเนี่ย มันก็ช่วยให้เขาเข้าใจแนวคิดพวกนี้แบบ เป็นธรรมชาติมากขึ้น
ครับครับ
ก่อนที่จะไปเจอคำว่าคูณหารหรือเครื่องหมายจริง ๆ ตอนเรียนป .1 ป .2 อะค่ะ
เข้าใจเลยครับ นอกจากเรื่องคำนวณแล้วก็ยังมีเรื่องอื่นอีกเยอะเลยนะครับ ทั้งรูปทรงการวัด การเปรียบเทียบ ตั้งแต่ให้รู้จักรูปห้าเหลี่ยม ให้รูปทรงที่มันคล้ายๆ ทรงกระบอก
ค่ะ
ไปจนถึงการดูตาชั่งและเปรียบเทียบน้ำหนัก หรือเปรียบเทียบขนาดต่างๆ เล็กใหญ่สูงเตี้ยยาวสั้น พวกนี้มันช่วยเสริมทักษะด้านไหนให้เด็กครับเนี่ย
โอ้โห สัมพันธ์มากเลยค่ะพวกนี้ การรู้จักรูปทรงก็คือพื้นฐานเรขาคณิตเลย ส่วนการเปรียบเทียบทั้งน้ำหนัก ขนาด ความยาว ความจุ พวกนี้เป็นการพัฒนาสิ่งที่เรียกว่า ความรู้สึกเชิงปริมาณ quantitative reasoning
อ๋อครับ
แล้วก็ฝึกการใช้ภาษาเพื่ออธิบายความสัมพันธ์เหล่านั้นด้วย ซึ่งมันจำเป็นทั้งในคณิตศาสตร์เอง แล้วก็ในชีวิตประจำวันทั่วไปเลยค่ะ
ครับผม แล้วก็ยังมีเรื่องเวลา เงิน ปฏิทิน แถมยังมีการอ่านข้อมูลจากแผนภูมิรูปภาพ แผนภูมิแท่งอีก ข้อ 51-60 โห ดูครบเครื่องมากเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ จะเห็นว่าภาพรวมคำถามในเล่มนี้ มันไม่ได้เน้นแค่บวกลบคูณหารอย่างเดียว แต่มันมุ่งสร้างความเข้าใจพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ที่แบบหลากหลายมากๆ ทั้งความรู้สึกเชิงจำนวน การคิดอย่างมีเหตุผล การแก้ปัญหา การอ่านข้อมูล
ครับ
แล้วก็สร้างความคุ้นเคยกับรูปแบบข้อสอบมาตรฐานด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้มันจำเป็นสำหรับการเรียนในระดับประถมจริง ๆ ค่ะ อ๋อและการที่เขามีเฉลยพร้อมคำอธิบายสั้นๆนะคะ ก็ช่วยให้เด็กหรือผู้ปกครองเข้าใจวิธีคิดได้ดีขึ้นด้วย
สรุปได้ว่าแบบฝึกหัดชุดนี้จาก Brighten Up Kids เนี่ย ก็เป็นตัวอย่างที่ทำให้เราเห็นภาพเลยนะครับว่า แนวทางการเตรียมความพร้อมคณิตศาสตร์ให้เด็กก่อนเข้าป .1 เนี่ยเขาเน้นให้ครอบคลุมทักษะพื้นฐานหลาย ๆ ด้านเลย โดยใช้โจทย์ที่หลากหลาย แล้วก็พยายามเชื่อมโยงกับสิ่งที่เด็ก ๆ น่าจะเคยเจอในชีวิตประจำวัน
ใช่ค่ะ ซึ่งเนื้อหาแบบเนี้ยมันก็สะท้อนให้เห็นว่าสังคมเราให้ความสำคัญกับการปูพื้นฐานทางวิชาการนะ แล้วก็เตรียมเด็กให้พร้อมรับมือกับการสอบ การประเมินผลที่มันเป็นระบบมากขึ้นตั้งแต่เริ่มเข้าโรงเรียนเลยค่ะ
ครับผม ทีนี้พอเราเห็นแนวทางการเตรียมตัวที่มันมีโครงสร้าง มีแบบแผนชัดเจนแบบนี้แล้วเนี่ย มันก็มีคำถามที่น่าสนใจชวนให้เราคิดต่อเหมือนกันนะครับว่า แล้วจุดสมดุลที่ดีที่สุดมันอยู่ตรงไหน ระหว่างการฝึกฝนตามแบบฝึกหัดแบบนี้ กับการเปิดโอกาสให้เด็กได้เรียนรู้คณิตศาสตร์แบบ อิสระมากขึ้น ผ่านการเล่นการสำรวจอะไรแบบนั้น เพื่อให้เขาเกิดความเข้าใจคณิตศาสตร์ที่มันทั้งลึกซึ้งแล้วก็รอบด้านจริง ๆสำหรับเด็กเล็กๆอะครับ
อืม นั่นสินะคะ เป็นคำถามที่น่าคิดต่อมากๆค่ะ